ที่เราเปิดประตูออกไปแล้วแกบอกว่าขอบุญหน่อย วันก่อนวันที่จะกลับมาสักน่าจะ2 วันนี่แหละค่ะ เราฝันว่าเราไปที่หนึ่งนะคะไปที่หนึ่ง และตรงเนี้ยมันเป็นเหมือน หลุมที่เขาขุดลึกๆนะคะเพื่อฝังอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เราไปเอาพวกใบมงใบไม้กวาดใบไม้ออกนะคะแล้ว มันตัดภาพมาเห็นอะไรที่อยู่ในหลุมเลยนะคะก็คือ เราเห็นมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ วิบากคันใหญ่ๆของชาวไร่ชาวสวนที่เขาใช้กันสมัยโบราณนะคะ แล้วอยู่นอนอยู่ใต้หลุมแล้วถัดจากมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยเป็นม้าตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ม้าเหมือนตัวเพียวๆสวยๆงามๆเหมือนบ้านเรามันเป็นม้าที่เขาใช้งานกันนะคะ คือ ฝรั่งนะคะเขาคนโบราณเขาจะใช้ม้าลากนะคะม้าลากเกวียนนะคะม้าลากเกวียนในการที่ลากไม้เอ่ยไม้ฟืนหรืออะไรก็ตามที่เขาใช้ลากหญ้านะคะ เขาเรียกว่าอะไร พวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาใส่เกวียนหลังม้านะคะม้ามันก็จะมี2ตัวเนาะ บางบ้านก็จะมี2ตัวในการลากบางบ้านก็จะมีตัวเดียวนะคะเหมือนสมัยก่อนบ้านเราที่ใช้ควายไถนานะคะนั่นแหละ และทีเนี้ย ที่เนี่ยณปัจจุบันในโรมาเนียก็ยังมีม้าใช้งานแบบนี้ในการลากนะคะชาวบ้านนะคะที่เขาไม่ได้มีรถมีเรืออะไรเงี้ยก็จะใช้ลากไม้ลากหญ้าลากหญ้าแห้งอะไรเงี้ยขนผักผลไม้อะไรเขาก็มีอยู่นะคะ และทีเนี้ยเรามองเข้าไปในหลุมเราเห็นม้าตัวหนึ่งอะตัวใหญ่มากเลยสีดำค่ะ คือแบบแข็งแรงมากกล้ามเป็นมัดๆอะนะคะ และเนี้ยนอนตะแคงอยู่ เราก็เลยลงไปในหลุมแล้วบอกว่าเอ้าทำไมพ่อน่ะเอาเธอมาฝังไว้กับมอเตอร์ไซค์ที่มันพังตรงเนี้ยเธอยังไม่ตายเนี่ยทำไมพ่อถึงเอาเธอมาฝังไว้ทำไมพ่อไม่พาเธอขึ้นไปกินหญ้า ทำไมต้องเอาเธอมาฝังทั้งเป็นแบบนี้เขาก็เลย คุณเชื่อไหมคะม้าพูดได้เขาคุยกับเราทางจิตนะคะเขาบอกว่าพูดเป็นภาษาไทยนี่แหละเขาบอกว่าไม่เป็นไร ฉันพอใจฉันยินดีที่จะอยู่ที่นี่นะคะ และทีเนี้ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นไปกินหญ้านะก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่านำเราอ่ะนำม้าตัวนั้นขึ้นมาจากหลุม ทีเนี้ย เราก็ตื่นมาตอนเช้าเราคิดว่าโอ้มีหน้าแหละ ฉันถึงได้กลับมาที่นี่ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า แสดงว่าเราอ่ะจะต้องมีความผูกพันกับเมืองนั้นอาจจะเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนแถวนั้นโซนนั้นมาก่อนนะคะว่าเนี่ยมันเป็นโซนที่เราเคยมีความผูกพันมีครอบครัวมีพ่อมีแม่เราอยู่ตรงนี้เราก็เลยต้องกลับมา บ่อยๆแล้วก็สวดมนต์ปรับภพภูมิเหล่าโลกวิญญาณแถวนี้นะคะให้เขาได้บุญด้วย